ยละนาง เอาละฮะนี่พี่น้องเอ๋ยสิบนิ้วขอกราบก้มก้มกราบพระไตรรัตน์อย่าได้ปิ่นกำเวนผู้เก่าก่อนโนสอนสีสาธุเด้อขอให้ดีเสมอหน้าอย่ามีค่าบัตรค่าว่าเปลี่ยนคำสอนให้เข้าเรื่องอย่าเกื้องของแต่อย่างไร กล่าวถึงสัทธาไทยองค์เอกสัพพัญญูองค์เป็นครูสอนคุณทั้งหมู่อินพรหมฟ้าไผผู้สัทธาข้าถึงสวรรค์สั้นหกแกงไผมีมากว่านั้นก็ถึงห้องไว้แห่งพุ่มผู้จังหนึ่งกะเรามุมจากโอเองกันดานข้ามสงสารไต่ภพกะสู่มีละพันกวางสอนให้คนมีบุญดีบาปบุญบ่ของเกี่ยวให้เที่ยวทางแปดเส้นแล้วนี้เว้นจากหมู่มารพระองค์สอนทุกท่านในสร้างก่อแต่ความดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ก็ดีเด้อสู้สู่สู่คนก็ดีเด้อพระองค์สอนทุกท่านในสร้างก่อแต่ความดีบุญกิริยาวัตถุนั้นควรมีแก่คนทั้งข่ายได้บุญหลายกระทำแล้วพระตถาเปิ้นตัดบอกที่ขอยกแต่ละข้อคันมาเว้า ดอกสู่ฟัง ไปให้รีบใส่ใส่บุญคือเท่าเมเฮ็ดมือนี้เด้อสาธุสาธุเด้ออยากได้บุญจื้อไว้ให้รีบใส่ใส่บุญต้องลงทุนสารใส่ สารใส่ แล้วใส่บุญนอเอาไว้อันใส่บุญมันบอกคือใส่ไม่ดักป่าไว้ถ้าออมเกตนามีพำพร้อมคนจึงเอิ้นดอกว่าใส่พากันจำจื้อไว้หลังที่หนึ่งนั่นคือทานเป็นคำสอนมานานพุทธองค์เพิ่นตัดไว้สีวิไลบ่มีเสาไปทำทานบุญชอบอยู่ท่านขอตอกดอกไม้ บุญสิได้อยู่บ่เศร้าท่านมือเศร้าให้ตากบาทจังหันเด้อท่านกลางวัน ถวายพระทรงเพนพระสงฆ์เจ้าเห็นคนมาจ้าเว้าขอท่านน้ำอย่าได้จมอย่าได้ขมเขียดคอยคนจนให้ผู้เที่ยวขอได้บุญง่ายกระดอให้รีบก็เอาสาดีกว่าเฮาสิตายป่าบ่เอาทานพอดีดีกว่าเอาไปถิ่มควรเอาไปเป็นเข่าไทยวัตถุท่านเพิ่นบอกไว้บุญเจ้าผู้กระทำสิมีบุญเลิศล้ำศาสตร์ไม่สิใสเกี่ยววัตถุทานหากเป็นแนวควรอิดหมู่คนให้ดีได้เกิดชาติใด บ่มีเศร้า เกิดชาติใดบ่มีเศร้าไปทำทานบุญนำเลื่อม นำเทียมสุบาทก้าวละบุญนำเทียมสุบาทก้าวเด้อคนเฒ่า จังค่อยทานเด้อคนเฒ่า จังค่อยทาน โอ้ยนะโอ้ยน้อยละนาม เปิ้นยังกล่าวไว้ว่าบุญสิเกิดขึ้นได้อาศัยแห่งผลทานเปิ้นว่าทานกับศีลคู่กันเพียงพร้อมทานนี่แปลว่าให้ของตนแก่ผู้อื่นศีลเป็นของงัดเป็นงดเว้นไล่ชั่วดอกไฟกรรมนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ของเฮา เพื่อนว่าผลท่านนี้มีคุณนั้นประเสริฐในหนังสือปามาลัยเก่าไว้มีแท้เที่ยงจริงเช่นยังใช้ตุ๊กตาได้ท่านแก่ฝูงสัตว์เอาปั้นข้าวเหนียวท่านสามกะหากมีบุญแก่เข้ามาลุงไปไหว้พระจุลามณีพระธาตุใหญ่บนสวรรค์สันฝ่าเข้านั้นได้พบกันองค์พระมาลัยได้สนทนาตามตอบจากที่พุทธีเทพธิดาแวดล้อมมาพร้อมพำกันเทวบุตรตอบต้านขันต่อมาไล่เทียนว่าเข้าเป็นคนถูกว่าอยู่โลกากวงเธอได้ท่านปั้นเข่าฝูงกาอดจากเพียงแต่บุญเท่านั้นก็ยังได้อยู่เสวยผลกรรมให้กายมาได้เป็นเทพดังที่เห็นอยู่นี่มาไล่เทียนเจ้าว่าจงจำลงมาหอดปืนมนุษย์โลกเมืองคนพาก็นำคำถามบอกตามเห็นรู้ผลท่านมีขันดีเหลือล้นลืน เจ้านี่มันเหลือท่านแล้วละ ตั้งแต่เพิ่นบ่มีเงินเอาปั้นข้าวเหนียวท่านสามก้อนเพิ่นก็ได้เป็นฮอดเทพฮอดเป็นพระอินทราผลตัว อันนี้ก็ขอพึ่งบุญน้ำเด้อ เพราะฉะนั้นเอาปั้นข้าวเหนียวท่านสามก็หากมีบุญแท้เข้า